ครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัว Sand Viper Talon Tactical นะครับผมตัวนี้เป็นมือสองนะครับมาพร้อมกล่อง เนาะนี่เขียนว่า Talon นะครับ Sand Viper เนาะ Army Armorer ตัวนี้เป็นของ Army นะครับ หรือรหัสก็คือ Army อาร์ หก ศูนย์ ขอโทษ อาร์ หกหนึ่งห้า นะครับตัวนี้เป็นมือสองนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง มาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาก็เจอ ตัวปืนแมกกาซีนคู่มือแล้วก็ตัวกันชื้น นะครับ บอกเลยว่าเป็นมือสองที่ของครบเหมือนมือหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเค ให้มาดูตัวปืนนะครับ ก็ตัวปืนจุกตัวนี้ยังอยู่นะครับค่อนข้างใหม่ ตัวไวเปอร์เนี่ยเขาจะไม่มีศูนย์หน้าศูนย์หลังกับศูนย์หน้ามาให้นะครับจะเป็นแบบติด red dot นะให้ดูกัน นะครับตรงนี้ก็สกรีนลายว่า Sand Viper นะครับ นี่เป็นลาย Talon ตัวปลดแม็กก็มีลาย Talon ด้านหลัง ก็มีลาย Talon นะครับ รอยน้อยมากใช้คำว่าน้อยมากนะครับที่เอาให้เห็นรอยชัดๆคือ ปึ๊บหลังนกตรงนี้อ่า ก็จะเป็นรอยถลอกของสีนะครับ ลองไปผมกันโฟกัสแล้วนะครับมันจะเป็นรอยถลอกของสี นะครับ ระบบปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเซฟใช้ได้ จะมา test ตอนยิงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูภายนอกกันก่อน อ่า สวยงามตามท้องเรื่องเหมาะสำหรับสะสมหรือใครจะไปยิงเล่นก็โอเคอยู่ครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เนาะ ให้มาดู magazine magazine นี่ ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอยน้อยมาก ใช้คำว่าหรือแทบไม่มีรอยเลยนะครับจะมีรอยแค่ตรง ตัว magazine ตรงตัวล็อกแม็กนะครับ แล้วก็รอยด้านหน้าแค่นี้นิดหน่อย รอยน้อยนะครับ โอเคมาชมการทดสอบยิงกันนะครับ เอาละครับถึงเวลาทดสอบยิงเจ้าตัว John Wick TTI ของภาคสี่ นะครับ เป็น Master Combat Sand Viper นะ โอเคมาทดสอบยิงกันนะครับ โดยการโหลดลูกก่อนนะ ขออนุญาตนะครับ วิธีการโหลดลูกเจ้าตัวนี้ก็เหมือนตัว บี บีกัน หลายๆตัวหรือทั่วๆไปนะครับตัวนี้เขาจะมีช่องโหลดลูกมาให้ นะครับแล้วก็ดึงลง แล้วก็โหลดได้เลยนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาโหลดลูกพยายามให้มันเรียงแบบนี้สลับฟันปลา นะครับเนื่องจากลูกจะได้ขึ้นได้ดีขึ้นนะครับผมขึ้นแบบตรงๆสวยๆเลยนะครับผม โอเค แล้วก็อัดแก๊สนะครับแก๊สที่ผมจะที่ผมจะทดสอบเป็นแก๊สตัว อี ที พัน นะครับทั่วๆไปนะครับผม โอเคเวลาอัดแก๊สก็ แบบนี้กดค้าง สี่ถึงห้า วิ สักสองครั้งนะครับ เรียบร้อย นี่ผมอัดลูกแล้วอ่ะขอโทษ ใส่ลูกอัดแก๊สแล้วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบยิงกันนะครับ อ่า ก่อนจะทดสอบยิงขึ้นสไลด์ มาทดสอบระบบว่ามันใช้ได้ปกติไหม นี่เป็นป้ายราคานะครับ ให้ดูในกล้องไปเลยดูเห็นไหม นะโอเค อันนี้มาทดสอบระบบกันนะครับอันนี้ขึ้นสไลด์แล้วนกง้างนะครับดึงสไลด์ขึ้นอ่าขอโทษดึง safe ขึ้นเวลาดึงมันจะมีสองข้างเห็นไหม เราต้องดึงทั้งสองข้างพร้อมกัน ทำไมต้องดึงสองข้างพร้อมกันเนื่องจาก มันทำให้อีกข้างหนึ่งหักได้นะครับส่วนใหญ่ที่ข้างจะหักจะเป็นข้างนี้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวแกนบางๆไม่หนามากไม่เหมือนกับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นแกนหนา ไม่งั้นฝั่งนี้มันจะหักจริงๆมันก็ safe ฝั่งเดียวได้แต่เนื่องจาก เราให้สองฝั่งเพื่อมันจะได้ไม่ไม่หักนะครับไม่เสียหายเนาะอันนี้ safe นะครับอันนี้ safe แล้ว safe ได้นะครับผมจะปลดลง ตัวนี้จะมีหลังอ่อนคล้ายๆพวกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้มันเป็น body ของ Hi-Capa เนาะอ่ะนี่หลังอ่อนนะครับ อันนี้ไม่กดหลังอ่อนนะ ระบบใช้ได้นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการวัดความแรงนะครับ สามเจ็ดสี่ สามหกเจ็ด อ่า ไม่ขึ้นนะครับ สามห้าศูนย์ ความแรงมันจะตกลงเรื่อยๆนะครับผม ดูความแรงนะครับไม่รู้ในกล้องเห็นไหม สามเจ็ดสี่ สามหกเจ็ด สามห้าศูนย์นะครับความแรงมันจะ drop ลงตามแก๊สที่ออกมานะครับผม ต่อไปก็เราจะทดสอบยิงกันให้หมดแม็กเลยนะครับ นะ ลูกหมดสไลด์ค้างระบบปกตินะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับส่วนหลังจากเล่นเสร็จแล้วเราควรทำไง ปลดแม็กออกก่อนนะครับอันดับแรก แล้วก็ดึงสไลด์ลงดึงแบบนี้นะครับดึงดึงจากตัวนี้หรือจากข้างหน้าก็ได้ตัวนี้มันมีตัวกันลื่นให้ทั้งหน้าและหลังนะครับพยายามดึงแบบนี้ อย่าทำแบบนี้นะครับ จะทำให้ตัวนี้สึก หรือไม่ก็สไลด์สึกร้าวแตกได้ บอกก่อนว่าสไลด์ตัว Taran นี่ถ้าเปล่าๆก็น่าจะหลายพันอยู่ นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วพอเล่นเสร็จปุ๊บเราก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้ง เป็นการ safety ตัวปืน save สปริงไก นะครับผมโอเค ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรา line at ซี คิว สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปนะครับได้เลย เนาะโอเคครับ ขอบคุณครับ